เนื้อวากิว A4 ตัวใหม่อร่อยโคตรๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะกินเป็นชาบูชาบูแบบนี้นะครับ จุ่มลงไปนิดนึงฉ่ำชมพูเลย อันนี้เป็นวากิว A4 ออสนะครับ นุ่มมากครับตัวนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับ ดูละลายในปากได้เลยนะครับ มีเฉพาะบุฟเฟ่ 1,299 บาทครับ คุณจะกินเป็นซูชิ จะกินเป็นชาบู จะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แวะมานะครับ อยู่ที่ไฮโซซูชิพหลโยธินซอย 5 นี่ครับ ลองดูครับ ร้อนๆแบบนี้อร่อยแบบนุ่มมากอ่ะ บอกได้เลยว่านุ่ม หาแบบเนื้อนะครับ ผมบอกได้เลยว่าการที่คุณกินบุฟเฟ่เนื้อชมพูแบบนี้นะครับ เวลาคือแทบจะละลายในปากสเจลบอกได้อย่างนี้เลยเนี่ยฮะลองกับน้ำจิ้ม เสิร์ฟที่ต่อที่แต่ว่าเสิร์ฟร้อนๆแบบนี้นี่ครับ ต้องมาลองกันนะครับ ที่ไฮโซซูชิพหลโยธินซอย 5 เข้าไปซ้ายมือนิดเดียวนะครับ มาลองนะผมบอกได้เลยว่าน้ำซุปนี่หวานเนี่ยฮะดูชมพูชมพูแบบนี้นะฮะจะกินกับน้ำจิ้มแบบนี้ชาบูชาบูหรือจะกินเปล่าๆก็อร่อยนี่ครับว่างๆแวะมาครับ เจอกันนะครับ ที่ไฮโซซูชิ